นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเห็นชื่อเรื่องบนกระดานไหม ที่คุณมิ้งเขียนอ่านว่าอะไรเรื่องอะไรวันนี้ เศษส่วนเศษส่วนเนี่ยเศษส่วนคืออะไร ความรู้เดิมของเราเศษส่วนคืออะไร เศษส่วนเนี่ยคือการที่เรามีของอยู่จำนวนหนึ่งใช่ไหมเราแบ่งต้องเป็นไงกัน ต้องแบ่งเท่ากัน แล้วเศษส่วนเนี่ยเขียนในรูปแบบไหนได้บ้าง มีอะไรมีเศษส่วนเกินมีเศษส่วนแท้มีอะไรอีก ยังมีจำนวนคละใช่ไหม สมมุติคุณมิ้งมี เศษส่วนจำลองอันนี้อันนี้รูปหนึ่งเนี่ยแบ่งเป็นกี่ช่อง แบ่งเป็นเท่าไหร่ลูกแบ่งเป็นหกเนี่ยเป็นเศษหรือส่วน เป็นส่วนเพราะมันคือทั้งหมดถูกไหม สีเนี่ยที่คุณมิ้งใช้เป็นทั้งหมดเนี่ยคือสีชมพูนะแล้วตัวเศษเนี่ยเป็นสีเขียวสมมติคุณมิ้งเลื่อน ถ้าเลื่อนแบบนี้หนูจะเขียนเศษส่วนได้ยังไง เศษ2ส่วน6ใช่ไหม คุณมิ้งขอหนึ่งคนออกมาเขียนเศษส่วนให้คุณมิ้งดูหน่อย ขอหนึ่งคนปาร์ตี้ เดี๋ยวดูว่าเพื่อนเขียนได้ไหมนะ2ส่วน6เพื่อนเขียนถูกไหม ถูกแล้ววันนี้เนี่ยอ่านว่าอะไรคุณมิ้งขอหนึ่งคน เขียนคำอ่านหนึ่งคน เมื่อกี้กลุ่มนู้นแล้ว เชิญค่ะน้องเพลง น้องเพลงเชิญค่ะ เดี๋ยวดูว่าเพื่อนเขียนคำอ่านถูกไหมนะว่าอ่านว่าอะไร เศษ2ส่วน6เพื่อนเขียนถูกไหมลูก เขียนถูก ต่อไปตัวอย่างที่สอง นอกจากเป็นวงกลมแล้วเนี่ยมันสามารถแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมก็ได้ถูกไหม เดี๋ยวไม่มีตัวอย่างให้ดูอันนี้เขียนเศษส่วนมาแล้วเดี๋ยวให้มาเขียนคำอ่าน วิ่งเรียกไปตามเลขที่นะถึงเลขที่นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่6ใช่ไหม ขอเลขที่6ไอ้ไม่มาเลขที่7ไม่มาหมดเลยงั้นข้ามไปเป็น16 16ใครเลขที่16คะ เขียนคำอ่านให้คุณมิ้งดูหน่อยว่าเขียนถูกไหม เดี๋ยวดูว่าสิ่งที่เพื่อนเขียนเพื่อนเขียนถูกหรือเปล่า เพื่อนเขียนว่าอะไรในอ่านพร้อมกันลูก
เศษหนึ่งส่วนหก
เพื่อนเขียนถูกไหม เขียนถูกเพราะว่าอะไรมันแบ่งเป็น6ส่วนถูกไหมแรงเงา1ส่วนแรงเงาเนี่ยก็คือตัวเศษทั้งหมดก็คือตัวส่วน ต่อไปคุณมิ้งขอเลขที่22เลขที่22ใครคะ ปาร์ตี้ออกแล้วงั้นให้คนอื่นออกปาร์ตี้เชิญนั่ง เลขที่21ใครคะ น้องเพลง3เขียนเข้ามาเหมือนเดิมเลย เพื่อนเขียนว่าอะไรเนี่ยอ่านพร้อมกัน เพื่อนเขียนถูกไหม ถูกต่อไปลองอ่านในบัตรคำดูบ้าง เดี๋ยวผมจะปิดคำตอบไว้ อันนี้อ่านว่าอะไร ถูกไหม ถูกทำไมถึงอ่านว่าเศษ2ส่วน6รู้จักอะไรลูก จากแรงเงาเราแรงเงากี่ส่วน2ส่วนแล้วทั้งหมดจากกี่ส่วน6ส่วนต่อไปอันต่อไปบ้าง เศษ2ส่วน4ต่อไป
เศษ3ส่วน
เศษ3ส่วน8อันต่อไป
เศษ5ส่วน
เศษ5ส่วน5อันต่อไป
เศษ8ส่วน10
เศษ8ส่วน10อันต่อไป เศษ1ส่วน3อันต่อไป
เศษ8ส่วน9
ง่ายไหม ง่าย
เศษ1ส่วน4
1ส่วน4
เศษ4ส่วน8
เศษ4ส่วน8อันต่อไป
เศษ1ส่วน2
อันต่อไป
เศษสี่ส่วนห้า
หมดแล้ว แล้วต่อไป คุณมิ้งจะให้กลุ่มละ1อัน แล้วเดี๋ยวคุณมิ้งเนี่ยจะบอกเศษส่วนบนกระดาน แล้วหนูเนี่ยเลื่อนเศษส่วนให้มันเท่ากับจำนวนที่คุณมิ้งบอกในกระดาน กลุ่มไหนที่ว่าเร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้อง1คะแนน กลุ่มไหนที่ชนะก็เป็นไง จะมีรางวัลให้ เดี๋ยวคุณมิ้งจำเหมือนเดิมเลยกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มหนึ่ง กลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่ ต้องเร็วแล้วก็เป็นไงด้วย ต้องถูกด้วยถูกไหมต้องถูกด้วย เริ่มจาก เราตกลงกันก่อน เราตกลงกันก่อนมันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นสีเฉยๆกับที่มันเป็น พิซซ่าตัวส่วนเนี่ยจะเป็นสีเฉยๆถูกไหมแล้วตัวพิซซ่าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเป็นตัวเศษถูกไม่ใช่ตัวส่วน เลขที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งนะตัวปัญหาข้อที่หนึ่งเนี่ยที่จะให้หมุนนะ เศษสองส่วนแปด ชูเลยนะชูเลยไหนชูด้วยเลย ถูกต้องไหนให้เพื่อนดูแสดงว่ากลุ่มตันๆได้ไปก่อนข้อนี้กลุ่มที่เท่าไหร่ กลุ่มที่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนเลยเลื่อนกลับมาก่อน ต้องอยู่ในอันนี้เหมือนกันไหนช่วยคุณนี้ดูก่อนไม่ได้เดี๋ยวจะเกิดการโกงกันเกิดขึ้น ไหนชูช่วยคุณนี้ดูก่อนโอเคต่อไป โจทย์ข้อที่สอง เริ่ม แล้วกลุ่มอื่นทำไมช้าได้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มนี้ยังไม่รู้เลยต้องทำยังไง เข้าใจยังคราวนี้ว่าต้องทำยังไงเอาหมุนกลับเหมือนเดิมหมุนกลับเหมือนเดิม หมุนกลับเป็นที่ว่าไม่มีสีนะลูก ต้องไม่มีสีด้วยนะ ตอนนี้กลุ่มที่หนึ่งนำไปแล้วนะ2 คะแนน เชิญค่ะ เอาหลุดแล้ว กลุ่มที่สามกลุ่มที่สองทำของกลุ่มที่พังแล้วอ่ะ มันซ้อมมันได้ใจเย็น ซ่อมมันนี้อยู่วันหนึ่งลาว พยายามเป็นไงหมุนดีๆหมุนตัวข้างบนไหมหมุนตัวข้างบนได้ไหม เลขข้อต่อไปเสร็จหรือยัง เลขข้อต่อไป เศษ5ส่วน8กลุ่มที่เสร็จก่อนกลุ่มที่เสร็จก่อน5ส่วน8กลุ่มที่เท่าไหร่อันนี้ กลุ่มที่4ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายถ้าสมมุติว่า ได้ ระวังมือ ใช่มันหลุดง่ายมันเปราะบางกรุณาทำมันเบาๆใช่กรุณาทำมันเบาๆ เคลียร์นั้นหรือยัง ข้อสุดท้ายนะ เศษ7ส่วน8ค่ะ คุณรู้เสร็จก่อนแสดงว่ากลุ่มไหนชนะ กลุ่มที่1ชนะใช่ไหมตันตันเก็บ เศษส่วนจำลองให้ครูมิ้งแล้วเดี๋ยวจะให้ทำ แบบฝึก เอาดินสอยางลบปากกาขึ้นมาลูก